เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
เจริญพร สวัสดีตอนเช้า
ไปซื้อของไง เอา ไปซื้อของ เฮ้อ
เจริญพรโยมสบายดีนะ
ไปไหนจ้าป้าบุษบาบุษบง นี่น้อง
ช่วยด้วย ช่วยจับหน่อยช่วยด้วย
อาคมครับตามไป
ได้ครับหลวงตา
เฮ้ยไม่ใช่อาคมทางนี้
ช่วยด้วย
เร็วไปดูที่เร็ว
ขึ้นมาช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเอากระเป๋าขึ้นมาทีแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วช่วยด้วยกระเป๋า
เฮ้ยเดินยังไงวะไม่ดูคนหรือไงนี่เสียนะเนี่ย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยไอ้นั่นวิ่งมากระเป๋าคน
เสียมันไม่อะไรเสีย
เฮ้ย เรื่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาจับเสียทำไม
หยุดอยู่นิ่งๆไม่อยากถูกฟันไส้แตกอยู่เฉยๆ
คือเสียไอ้นี่มันเป็นโจรวิ่งราวกระเป๋า
เป็นโจรวิ่งราวกระเป๋าครับอู้ตายแล้วตอนนี้เสียเขาเป็นตัวประกันอะสิ
ก็ใช่สิ
เฮ้ย นั่นเสียดีกว่าเสียโดนโจรจับไปดิเฮ้ยเสีย ครับ เสีย
ทำไมเนี่ยครับ
หยุดนะหยุด
หมวด
หยุดนี่เจ้าที่ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหดูไม่ออกเลยว่าเป็นตำรวจแต่งตัวแบบนี้
แต่ไอ้จอดเอ้ยนี่
ทำไม
จะไปกวนเขาได้ไหมเนี่ยฮะเฮ้ย เสียเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อเสียสบายดีนอนเล่น iPad อยู่ที่ห้องแอร์ไงทุยอย่าทำอะไรเสียด้วย
อย่าเข้ามาด้วย
อย่าทำอะไรเสีย
เสียตาย
ถ้าเสียเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ฮะผมขอบ้านริมคลอง
เฮ้ยเอาบ้านริมคลองเหรอแล้วจอร์ดอ่ะ
เอ้าก็คอนโดไปดิ
คอนโดดีกว่าเสียขอคอนโดนะ
เห็นจอร์ดครับ บ้านคอนโดบ้านริมคลองจะได้เมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวเสียจัดให้เสียปลอดภัยก่อนได้ไหม
อย่านะเข้ามาเสียตาย
จับเลย
เสีย
เฮ้ย ล็อกไว้
คราวนี้แหละติดคุกหัวโตแน่
ขอบใจมากหมดนนท์ เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เกือบได้คอนโดแล้วเชียว
อะไรเกือบได้คอนโดอะไร
ขอโทษครับเสีย
ขอดูหน้ามันสักหน่อยอยากรู้ว่ามันเป็นใคร มันเป็นใคร
แล้วบอกต้องนาน
ใคร
ไอ้หน่วยไงที่มากู้เงินเสียหลานยายรวยข้างตลาดอะ
หน่วย ทำไปทำไม
มาแล้วครับหลวงตา
ใช่จริงด้วย อุ้ยทำไมแกกล้าทำแบบเนี้ยทำไปได้ยังไงอ่ะนิสัยเลวจริงเลยอ่ะ เลวมากเลยอ่ะทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้
เอาละเอาละโยมพอละ นี่โยมนวย โยมทำแบบนี้ทำไมฮะ
จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะทำหรอกครับหลวงตา แต่ ผมมีความจำเป็นจริงๆครับ ลูกผมกำลังจะเปิดเรียนตังค์ผมมีไม่พอ ผมก็เลยไปกู้เขา แล้วก็ถูกเขาโกงครับหลวงตา แต่มันยังบอกอีกว่าถ้าผมไม่หาตังค์ไปจ่ายดอกเบี้ยมัน มันจะทำร้ายผมและลูกครับหลวงตา
ใคร ทำร้ายเราทำร้ายยังพูดให้ดีฮะ มั่วนะเว้ย
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ โยมก็ไม่น่าจะไปฉกชิงวิ่งราวขโมยทรัพย์สินเงินทองของคนอื่นเขา
ผมผิดไปแล้วครับหลวงตา ที่ผมไม่เชื่อฟังคำสอนของหลวงตา ผมมันไม่ดีเอง ไม่รู้จักประหยัด สร้างหนี้ให้กับตัวเอง ผมขอโทษครับหลวงตาผมผิดไปแล้วครับ
เอาละเอาละไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร มันยังไม่สายเกินไปที่จะกลับจิตกลับตัวกลับใจได้นะ
แต่ยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ดาบครับ นี่ครับของกลางเชิญตัวครับ
ข้าคิดแล้วไม่มีผิดไอ้เจ๋งว่าคนชั่วๆอย่างเองเนี่ย ไม่เคยให้อะไรใครฟรีๆหรอก
อ้าวอ้าวนี่พูดให้ดีนะไอ้ฟันเล็บขบ ตอนมายืมทำไมไม่อ่านสัญญาให้ดีอะฮะแล้วทีนี้มากล่าวหาไม่ได้นะเว้ย
เงียบไปเลยเจ๋ง เจ๋งเงียบไปเลย ทำผิดยังไม่ยอมรับผิดแย่มาก เจ๋งเอาเงินเสียไปให้ชาวบ้านยืมกู้แล้วก็เอาดอกเบี้ยเขาเจ๋งทำงี้มันก็ผิดแล้ว ก็เสียเคยบอกเจ๋งแล้วว่าเสียอยากให้ชาวบ้านกู้โดยไม่ต้องคิดดอกเบี้ยเพราะอะไรเพราะช่วงนี้ชาวบ้านจะเปิดเทอมใช่ไหม จะเปิดเทอมเขาเดือดร้อนลูกเต้าต้องเรียนหนังสือ แล้วเอาไปให้กู้แบบเอาดอกเบี้ยเนี่ย คิดเองโดยพละการนี่แย่มาก
โอ้โห เสียนี่ใจบุญจริงนะครับเนี่ย
เงียบไปเลยจอด เงียบไปเลยฟังเสียชาวบ้านจ้า ฟังนะตั้งแต่นี้ต่อไป เสีย จะให้ทุกคนกู้เงินโดยที่ใครมีความประสงค์จะกู้มาบอกเสียโดยตรงเสียจะคิดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% จนกว่าจะใช้หมดทุกคนว่าดีไหม เอาล่ะส่วนเจ๋งกับจอร์จเดี๋ยวกลับไปเสียจะต้องอบรมสั่งสอนหน่อยแล้วก็ต้องมีการลงโทษกันนิดนึงต้องเข้าใจเสียนะไปไปไป อ๋อเดี๋ยวสินะ ต้องกราบนมัสการลา กราบนมัสการลา
เจริญพรโยมโชค ไป
ไม่ลงไม่ลาล่ะ
เจริญพรโยม ฟังหลวงตานิดหนึ่งนะ การที่เรารักลูกเราเนี่ยมันไม่ผิดหรอก แต่เราต้องรักให้ถูกที่ถูกทาง ต้องสั่งสอนเขาให้รู้จักพอเพียง ไม่ฟุ้งเฟ้อรู้จักประหยัด รู้จักคุณค่าของเงินที่เราหามาได้ แล้วต่อไปพอเขาโตขึ้นเขาจะเป็นคนดีของประเทศชาตินะโยมนะ
พี่ยอดทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเอามาคุยไลน์กับผู้หญิงแทนอาคม
พี่ยอดส่งรูปพี่นนท์ไปทำไมล่ะครับ
แกมีความรักตั้งแต่เมื่อไหร่และกับใคร
เขาจะมีเมียแล้ว
มีเมีย
ก็พรุ่งนี้นัดเจอกันแล้ว
นัดเจอ
เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องไห้